สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมรีวิวเครื่องมือช่างจาก THAKITEC รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นไขควงกระแทกไร้สายนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยรีวิวไขควงคลัตช์แล้วก็บล็อกกระแทกไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งน่าใช้งานราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับเซตนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 บาทบวกลบเท่านั้นเอง ก็จะมาเป็นกล่องเป็นเซตแบบนี้มีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ แล้วก็มีตัวไขควงกระแทกแท่นชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่สำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด 21 โวลต์นะครับเป็นแบตรุ่นใหม่นะซึ่งน่าใช้งานมาก เช็คระดับแบตเตอรี่ได้ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะมีไฟ LED เอาไว้ส่องสว่างนะครับ ลักษณะการใช้งานเหมือนกับเป็นไฟฉายนะครับ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ดีเลย ในเรื่องความสว่างก็ถือว่าโอเคนะครับ และถ้ากดอีกหนึ่งครั้งมันจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมมาลองให้ดูนะครับนี่จะเป็นไฟแสดงสถานะนะ นะครับลองดูความสว่างถือว่าโอเคเลยนะครับ สามารถใช้งานในยามฉุกเฉินได้สบายๆ โดยที่เขาก็จะมีมาให้อยู่หนึ่งก้อนนะสำหรับเซตนี้ มาดูตัวไขควงกระแทกกันบ้าง ขนาดเล็กกระทัดรัดดีมากเลยนะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปก็ยังถือว่าโอเคน้ำหนักไม่เยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนหัวส่วนคอเนี่ยมันจะสั้นนะครับ สามารถใช้งานในที่แคบได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ในส่วนของมือจับก็จะมีการหุ้มยางทำ texture แบบนี้จับได้แน่นถนัดมือนะครับ มอเตอร์จะเป็นมอเตอร์แบบ brushless พละกำลังดีแล้วก็เสียงนิ่มๆ ในเรื่องของสเปคก็ตามนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการกระแทกความเร็วรอบแล้วก็แรงบิดต่างๆนะครับ หัวจับดอกไขควงดอกสว่านจะเป็นขนาด1/4 นิ้ว จะให้ไฟ LED ส่องสว่างมาถึง4ดวงสว่างมากนะครับ แล้วก็ที่พิเศษเลยก็คือหัวจับดอกเนี่ยมันจะเป็นการล็อกแบบออโต้ เวลาเราดันเข้าไปมันก็จะล็อกให้แบบอัตโนมัติเลยนะ อันนี้ถือว่าให้มาดีเลย มีโหมดการใช้งานมาให้เราเลือกใช้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เวลาเรากดเปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้จะมีไฟสีฟ้าปรากฏขึ้น ไฟสีฟ้านี่จะบอกสถานะแบตเตอรี่ว่าเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับ และถ้าเรากดคำว่า speed ตรงนี้ไฟสีเขียวจะขึ้น อันนี้เอาไว้ปรับในรูปแบบปกติทั่วไป รูปแบบธรรมดานะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ระดับด้วยกัน 1 2 3 4 ระดับที่1เนี่ยความแรงหรือว่าความเร็วก็จะเบาที่สุด ระดับที่ 4 นี่ก็คือสูงที่สุดนะครับ แรงที่สุดด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นโหมดธรรมดาจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวแบบนี้ สามารถแยกได้แบบง่ายๆเลย ทีนี้เรามาดูโหมดแบบ AI กันบ้างนะ ซึ่งมันจะเป็นแบบ preset นะครับ มันจะขึ้นเป็นไฟสีแดงแบบนี้ จะมีอยู่ 4 โหมดด้วยกันนะครับ เดินหน้า 3 โหมด แล้วก็ถอยหลัง 1 โหมดนะครับ โดยที่เดินหน้าเนี่ยโหมดแรกจะเอาไว้สำหรับการขันไม้นะ โหมดที่ 2 เอาไว้ขันเหล็กบาง แล้วก็โหมดที่ 3 เอาไว้สำหรับการขันเหล็กหนา ส่วนอีกหนึ่งโหมดจะเอาไว้สำหรับการขันออกอย่างเดียวจะเป็น auto stop นะครับ เวลาใช้งานก็คือป้องกันน็อตตกนั่นเอง มาดูการใช้งานกันนะสำหรับโหมดแรกเนี่ยเอาไว้สำหรับการขันเข้ากับไม้นะอันนี้จะเป็น preset หรือว่าเป็นโหมดแบบ AI ที่เขามีมาให้ สังเกตดูในตอนแรกเนี่ยมันจะค่อยๆหมุนเข้าแบบช้าๆพอสกรูมันเจาะเข้าไปในเนื้อไม้ได้ที่แล้วนะมันก็จะเร่ง speed ให้แบบเต็มที่เลยนะ มาดูโหมดถัดมากันบ้าง อันนี้จะเอาไว้ขันเข้ากับเหล็กบาง ลักษณะการทำงานของโหมดนี้ก็คือเวลาเราขันเข้ากับเหล็กบางเนี่ย พอมันแน่นได้ที่แล้วมันจะหยุดให้แบบ auto สังเกตที่มือนะครับยังกดคาที่สวิตช์อยู่ ซึ่งในโหมดนี้มันจะไม่มีการกระแทกต่อนะ มาดูโหมดที่ 3 กันบ้าง จะเป็นโหมดที่เอาไว้สำหรับการขันเข้ากับเหล็กหนา โหมดนี้จะมีการกระแทกเข้ามาด้วย เวลาเราใช้งานในการขันเข้ากับเหล็กหนานะครับ ตอนแรกมันก็จะเจาะเข้าไปแบบเรื่อยๆ ตามปกตินะครับ พอมันไปเจอแรงต้านหรือว่ามันแน่นแล้วเนี่ย มันจะมีการกระแทกเข้ามา ซึ่งโหมดเหล็กบางจะไม่มีมาให้นะครับ ก็คือมันจะไม่กระแทกนั่นเอง อ่ะ มาดูโหมดสุดท้ายนะครับ จะเป็นโหมด auto stop เอาไว้ใช้สำหรับงานขันสกรูในการขันออกนะครับ ป้องกันสกรูตกลงมา พอมันคลายตัวปุ๊บนะครับ มันก็จะหยุดการทำงานให้แบบอัตโนมัติ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถเอามาใช้งานร่วมกันกับลูกบล็อกเอาไว้ขันน็อตแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะหยุดให้แบบ auto เลย ก็ถือว่าโอเคมากนะสำหรับโหมดนี้นะ ทีนี้เรามาดูโหมดแบบธรรมดากันบ้าง ซึ่งมันจะเป็น step 1 2 3 4 โดยที่ผมจะเลือกเป็น step ที่ 4 เอามาลองให้ดูนะ ก็จะเป็นโหมดที่แรงที่สุด เอามาขันเข้ากับไม้แบบหนาๆแน่น ๆ แบบนี้เลยนะครับ โดยสกรูที่ใช้เนี่ยความยาวถึง 6 นิ้วเลยนะ ยิงได้จมมิดได้อย่างสบายๆเลย ความแรงนี้ต้องบอกว่าหายห่วงนะครับ หรือจะเอาไว้ใช้กับดอกสว่านในงานเจาะก็ทำได้ดีเช่นกันนะ นี่ผมเอามาใส่กับดอกใบพายขนาด 20 มิล ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานขันสกรูแบบเบาๆ หรือต้องการความแรงในการขันสกรูตัวนี้ก็สามารถที่จะจัดให้ได้ หรือจะเอาไว้สำหรับงานเจาะก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจาะไม้ เจาะเหล็ก เจาะกระเบื้องต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับดอกสว่านที่เราเลือกซื้อหามาใช้งานกัน และที่สำคัญตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยทั้งเซ็ตเนี่ยสุดคุ้มมาก ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 บาทบวกลบเท่านั้น ฟังก์ชันการใช้งานมาแบบครบครัน โหมด AI เทคโนโลยีต่างๆ ก็ถือว่าใส่มาให้แบบเต็มพิกัดในราคาเท่านี้ ท่านไหนที่สนใจนะครับอยากได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมมีลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้ ถ้าชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกัน คลิปนี้ผมมารีวิวให้ชมกันพอสมควร จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ